มาเลย
สวัสดีค่ะพวกกับน้องแป้ง แล้วน้องพี่โอเล่
อันนั้นลูกเสือไปที่ไหนนั่น ไปที่ไหนนั่น ไปด้วยกันบ่
อยู่ไปด้วยกันพยักหน้า
คนละลุงเรียนเหรอ
คนละโรงเรียน
คนละโรงเรียน
เขาไปสตึก
อ่ะ ขึ้นค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะ ให้เขานอนดีกว่าเนาะเฮ้ยทำไมเขาก้มนะครับทุกคนสวัสดีครับผม เขาจะก้มอย่างเดียวเลยเนี่ยเขาจะก้มให้ปูเป้ขึ้นอย่างเดียวเลยดูสิเราไม่ต้องบอกนะอ่ะเราปูเป้ลองไหว้ใหม่สิ นั่นดูหัวนี่นั่นนั่นนั่นฮะนั่น เขาจะก้มเลยนะนอนลงดีกว่านะนอนลง นอนลง นอนลงลูก นอนลง นอนลง ดูดิดูค่อยโยกค่อยโยกดิดูค่อยโยกดูค่อยโยกสิครับ อันนี้ยังไง นอนลง
นักเรียนเนาะ
นอนลงนักเรียนอนุบาลกอไก่
ในจอ
เออนอนลงนอนลงเออ
ขึ้นดีๆลูก
หูจักนี่ดูพ่อลูกสิครับ
เอาผ้าให้พี่เปีย
ดูพ่อลูกเต้นเลยครับ ครับครับ ครับ ครับ โอเคขึ้นค่ะโอเคขึ้นค่ะ
เอาผ้ามา
ขอผ้าผ้าโอ้เปียกครับ เปียกครับ ผมอาบน้ำเมื่อกี้เปียก
เอาผ้ารองเลยลูกเอาผ้าปูเลยให้พ่อปูให้
พ่อเหรอ เพราะว่าน้องจะ ไปเดินขบวน อ๋อ
พี่โอเล่กับน้องงามโชคนะคะจะส่งพี่ปูเป้นะคะ
อ่ะขึ้นไปก่อน
ไปโรงเรียนนะคะเพื่อที่จะไป ร่วม ขบวนพาเหรดลูกเสือนะคะวันนี้ ยายก็ละปูให้ดีๆกลัวหลานชุดเปื้อน <laughs> นักเรียนกอไก่เนาะ
อัจฉริยะ
นักเรียนกอไก่ค่ะ
กอไก่ฮอนฮูก
นักเรียนกอไก่ถึงฮอนฮูก
ไอเดียกระเป๋าอะไรเนี่ย
โรงเรียนสตึก
เฮ้ยเดี๋ยว
ขึ้นรถ
กระเป๋า
ไปโรงเรียนสตึกไงขึ้นรถว่ะ
เอาก่อนเดี๋ยวกระเป๋าพังเลย โอ้มันนี่ยังสิวะ
นักเรียนกอไก่เนาะ
เออไป อันนี้ขึ้นรถด้วย
ขึ้นรถมาโรงเรียนสตึกเนาะ
ขึ้นรถกระสันเลย ขึ้นรถกระสันเลย
<laughs> จ้า
โอ้เจ้าเนื่อย นั่นที่เจ้าเนื่อยเลยนะ
อันนี้ก็มาแล้วนะคะ เดินตามทางมาเลยค่ะ เพื่อที่จะไปส่งพี่ปูเป้ที่โรงเรียนให้ทัน นะคะวันนี้ น้องปูเป้จะไปร่วมขบวนลูกเสือนะคะ อยู่ที่ โรงเรียนบ้านโนนยางนะคะ คุณครูนัด 7:30นะคะ ตอนนี้ก็ 7 โมงแล้วเหลืออีก30 นาทีจะทันไหม
นะครับบ้านเลขที่5 2อรยาสารงาม4นะครับแม่ขาวสารงามนะครับ บ้านเลขที่1นะครับ มอนสารงามนะครับบ้านเลขที่180นะครับ6นะครับนายวิเชียร
นะคะตอนนี้เลยนะคะ เราจะใช้เวลาไม่นานนะคะ ไม่เกิน 20-30 นาทีเท่านั้นนะคะ และสำหรับผลิตภัณฑ์สุดท้ายนะคะ จะได้ความเขียวความงามในแปลงนาข้าว ซึ่งวันนี้เราได้นำมาแจกกันฟรีๆนะคะ
งามช่วย
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ มารับกันได้เลยที่ศาลาประชาคมหมู่บ้านของเรานะคะ และในการออกมารับในครั้งนี้ให้คุณพ่อคุณแม่เตรียมภาชนะ
โอ้โหดูนักเรียนกระเป๋าเซแล้วตอนนี้ นักเรียนกระเป๋าเซแล้วนักเรียน
ขวดโค้กเปล่าๆออกมาคนละ3 ถึง 4 ขวดนะคะ เพื่อมารับและติดต่อขอรับแลกเมล็ดพันธุ์ต่างๆ
นักเรียนกระเป๋าเซ
ไม่ว่าจะเป็นยากำจัดมดกำจัดปลวกและยาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนาโน
กระเป๋ากระขาดพี่น้อง
และผลิตภัณฑ์ต่างๆ
เดี๋ยว
ที่กล่าวมาในเบื้องต้นนะคะ
นี่ยังสิวะ
เราแจกฟรีนะคะ
ดูดิเนี่ย กระเป๋ากระขาดเนี่ย
และสำหรับและสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณไปยังผู้นำหมู่บ้านทุกท่าน
กระเป๋าขาดขึ้นไปข้างบนทำไม
ที่ให้ความอนุเคราะห์ในการจัดทำ
กระเป๋ากระขาดเนาะโอ้นักเรียนโชคนี่
ในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณ คุณพ่อคุณแม่ชาวหมู่บ้านพนมเงินหมู่ 10ของเรานะคะ หวังว่าคงจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีเหมือนเช่นเคยนะคะ และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอยุติการ
โอเค
น้ำมันมันแพงยาย
ครับ
น้ำมันมันแพง
ครับสะพายกระเป๋าด้วยครับ
ครับงามโชคไปโรงเรียน
กระเป๋าขาดด้วยครับ
กระเป๋าก็ขาด
ครับ ตัวเล็กไหน ชื่องามตา ครับชื่อน้องงามตา ชื่องามตาค่ะ กิน
เออ
กินอันนี้เนี่ยครับ
ขโมยกินมะขามยายทวดแล้วนั่น
ชิมครับ ชิมครับ
มามามาขโมยกินมะขามยายทวดแล้ว
รักครับ รักครับชิมครับ เขาจะไปลูกเสือเหรอเขาไปลูกเสือเหรออะไรกระเป๋ามันอยู่ไหนมา
กระเป๋านักเรียนก็ ขาดนะคะคุณแม่ ดูค่ะกระเป๋าพี่งาม โอ้โห นี่ค่ะกระเป๋าแบนเฟนทิ้งนะคะ เวะเวะนักเรียนเวะ
แม่ แม่ เปรี้ยวบอก แม่หนูรู้แล้วว่าทำไม โอเล่ถึงรักของ
ทำไมอ่ะ
ก็พ่อรักของเหมือนโอเล่เลย
อ๋อ <laughs> เอานักเรียนเอ้ยเร็วๆหน่อยสายแล้วนักเรียน นักเรียนงามโชคกับนักเรียนโอเล่นักเรียนปูเป้เอ้ยขโมยยายายลาแล้วนั่นขโมยยายายลาแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา <laughs> ก็ขอกินแน่ข้างๆเนาะ
บ่สุกสุกก็บ่สุก
<laughs> เอาก็มันบะสุกแล้วเนาะ
บ่สุกบ่สุกบ่หวานยังฝาด
ไปกันแล้วค่ะตอนนี้ พ่อกับลูกจะส่งพี่ปูเป้ไปทัน โรงเรียนหรือเปล่าทันขบวนหรือเปล่านะคะ ดูนักเรียนงามโชคค่ะ โอ้โหพี่งามจะไปโรงเรียนนะคะวันนี้ วันแรกเลยนักเรียนมีกระเป๋าโรงเรียนมาด้วย
แต่กระเป๋าขาดนะ
กระเป๋า อ๋อแต่กระเป๋าขาดนะ <laughs> ขโมยสุดทางเลย <laughs> มาเร็วๆมาเร็วๆเดี๋ยวไม่ทันโรงเรียน มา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 
มีการร้องเพลงอยู่ทั้งสางนะครับ
พ่อกับลูก
ไม่ลูกเสือบ่
ไม่ไม่
ฮะ
ไม่ไม่ไม่
ทำไมเองไม่ได้เป็นลูกเสือ
ไม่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 
อืม
ป.3
เอาแล้วบวชเป็นเน้นไม่ดีกว่าบ่
ไม่ดี
ไม่ดียังไงเอาถามก่อนบวชเป็นเนนเนี่ย
นี่เขาตี เขาตีมือ
หนึ่งเรา
เราได้นอน เราได้นอนน้อย
เราเป็นเนนเราได้นอนน้อย ทำไมต้องได้นอนน้อยครับ
ต้องลุกไปสวดมนต์
โอ้ต้องลุกสวดมนต์ แล้วกลางคืนกินได้ไหมครับ แล้วแอบกินไหมครับเคยแอบกินมาม่าไหมครับ จริงๆใช่ไหมครับ ลบครับ ไอ้โชค มานี่เฮ้ย
ขโมยกินของเขาละ
อุ้ยจะพาไปไหนนี่มันเป็น
เอาจะถามอันว่าเราเป็นนักเรียนดีกว่าเป็นเณรไหมครับ
มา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 
โอ้เป็นเณรดีกว่า
อะ
มีคนไหว้ด้วยไหม มีคนไหว้เราด้วยมีคนให้ไอ้อะให้เป็นนักเรียนไม่ได้อะไรเลย
น่ะ
ไม่ได้ทิป
ไม่ได้แต่โดนตี
ได้แต่อะไรนะ
โดนตี
แต่กันบ้า
โอ้ได้แต่การบ้านเป็นเณรไม่ได้ไม่มีการบ้านแค่สวดมนต์
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวเยี่ยมไหม
นี่
เออ
เป็นเณรดีกว่า
เดี๋ยว
บอกพ่อเด้อบอกอายองเด้อ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง
ไปมาพี่งามมา
หมูเบนเข้ามา
หมูแบนหมูแบน
เป็นเณรดีกว่าครับ เอาโลกไหว้พระก่อนโชคโอ้ยโชค
พักก่อนแล้ว
ไหว้พระไหว้พระ หันมาไอ้โชคสวัสดีครับ
พักก่อนแล้ว
โชคมาโชคมาโชคมาไหว้พระกันลูกมาครับแล้วครับ
โอ้กินยาอยู่นี่ปล่อยไว้นี่เลยวะ
ไปด้วย
โอ้หญ้านี้เขียวมาก เอางามโชคกับพ่อเล่มาปล่อยไว้นี่วะเนาะ
เคารพธงชาติ เคารพธงชาติ เคารพธงชาติยังไงเคารพธงชาติเคารพธงชาติดิ เคารพธงชาติครับผมเคารพธงชาติ
เคารพธงชาติหรือว่ามาเด่นให้เขาดู ฮะ ตกลงเคารพธงชาติหรือมาเด่นให้เขาดู
ขอใหม่ขอใหม่
เออ
ขอใหม่บนสูงเคารพธงชาติบนสูงบนสูงบนเคารพธงชาติบนสูงเคารพธงชาติสูง เคารพธงชาติ
<laughs> สั่งก๋วยเตี๋ยวได้เกาเหลาตัวนี้
สั่งก๋วยเตี๋ยวได้เกาเหลาสั่ง
ใช่
โอ้กองเชียร์แน่นเลยครับผม
เกาเหลาได้ก๋วยเตี๋ยว
อะไรนะ
สั่งก๋วยเตี๋ยวได้เกาเหลาสั่งเกาเหลาได้ก๋วยเตี๋ยว
เออเนาะอู้พ่อลูกคู่นี้นี่ เป็นพ่อค้าไม่ดีเลยสั่งอีกอย่างได้อีกอย่างตัวนี้ไหม
สั่ง
งั้นเราก็ไม่ต้องจ่ายนะ ใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวได้เกาเหลา
วันนี้เขาจะไปที่ไหนกันนี่
ไปเดินสวนสนามอยู่บ้านนนยาง
เหรอ
ใช่
ไปเดินสวนสนามอยู่บ้านโนนยาง
เข้าค่าย
เขา ลูกเสือเนาะ มาแล้วมาแล้วพี่เป้มาแล้ว นี่เพื่อนๆก็มารอกันที่นี่นะคะ
ลงตรงนี้
โอ้เป้กระโดดเกาะไม้มาเลย เพื่อนบอกว่าเป้กระโดดเกาะไม้มาเลยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม โอ้ไปตาหักอีหลีพี่น้อง
นี่ งามชูมองเขามองตาเหลือกว่าสัน ค่อยๆลงลูก ขอบคุณค่ะ จุบกันหรือยังคะ จุบแก้มพี่โอเล่หน่อยค่ะขอบคุณค่ะ
เขายังไม่เห็น กล้องทางนี้ด้วยของแก้มทางนี้ของแก้มค่ะ ของแก้มพี่โอเล่ด้วย เขาเอาเล่โอเล่นะ
ดันพี่งามดันพี่งาม
ไหนไม่เห็นเลยไม่ เอาไป อายุหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอเคค่ะน้องปูเป้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปน่ารักใหม่ๆของเราค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เอาบ๊ายบาย เฮ้ย